หายไป5 ห่อนี่พี่ก๊อฟต้องขโมยไปกินอีกแล้วแน่ๆเลยเนี่ย
กับพี่หมอนว่ามึงมีแผนจุกๆจะจัดการไอ้วอกไง
นี่ แต่แค่ผมยังไม่ทำตอนนี้ไง
มึงไม่ต้องจัดการอะเรื่องแค่นี้กูจัดการได้ มึงคอยดูกูจะหาวิธีทำให้มันสารภาพกับทุกคนว่ามันไม่ใช่เกย์
หนุ่มๆมารวมตัวกันแบบนี้ลักษณะจะชวนกันไปเที่ยวที่อย่างว่าแน่ๆเลยจะไปทำไมให้มันเสียเงินเสียทองกินผมดีกว่าของฟรีไม่เสียตังค์
อยาก
โอ๊ยตายแล้ว
มาหาใคร
เอาไปกินจริงไหมคะน้องหัวใจ
แต่แกเอาไปให้ผู้ชายกิน
ใช่ค่ะ ไม่ได้ค่ะพี่หมอน ขอเข้าห้องน้ำก่อนนะคะอุ้ยตายแล้ว
พี่ก๊อฟนี่แหละเป็นคนเอาไปกินแต่มันไม่ยอมรับไม่เป็นไรจวบนี่มีวิธีที่จะทำให้มันยอมรับให้ได้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย